สวัสดีค่ะ น้องป หก นะคะ วันนี้จะพาทำแบบฝึกหัด สี่จุดเก้า วันนี้โดดมาทำให้ก่อนเลย เพราะมีน้องขอมานะ ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะคะ ว่าทำไปก่อนนะคะ อ่ะ เขาให้เราทำอะไร แสดงวิธีหาคำตอบนะคะ สนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแห่งหนึ่ง ยาว สามสิบ เมตร นะคะ จินตนาการเลยนะคะ เหมือนสนามที่โรงเรียนเรานะ และมีอัตราส่วนความของความกว้างต่อความยาวเป็น สามต่อห้า จินตนาการต้องมาระดับนี้เลยนะคะ สนาม สนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากถูกไหม ต้องเป็นทรงผืนผ้าถูกไหมคะ แล้วด้านยาวเนี่ยเขาบอกว่ายาวเท่าไหร่คะ สามสิบ เมตรนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ถึงตรงนี้คือ สามสิบ เมตรนะคะ แล้วทีนี้มีอัตราส่วนเป็นเท่าไหร่ ห้า ส่วนนะคะ ตรงนี้ ห้า ส่วนนะคะ โอเค แล้วเขาไม่บอกความกว้าง แต่ความกว้างเขาให้เป็น สาม ส่วนนะคะ จากตรงนี้มันบอกอะไรเรานะคะ พี่เอา ห้า เนี่ยไปจับความสัมพันธ์กับ สามสิบ พี่รู้ว่า ห้า คูณ หก เท่ากับ สามสิบ ถูกไหม ดังนั้นพี่ก็เลยเอา หก มาคูณ สาม เท่ากับ สิบแปด อันนี้เราคิดจากรูปเลยนะคะ แล้วทีนี้โจทย์ถามอะไร ถ้าป้องต้องการทำเส้นขอบรอบสนาม ก็คือเอาความยาวทุกด้านทั้งสี่ด้านเนี้ยมาบวกกัน ถูกปะ จะต้องทำเส้นขอบเป็นระยะทางเท่าใดนะคะ โอเค อ่ะ วิธีทำ พอจะเข้าใจคอนเซปต์ไหมนะคะ วิธีทำ อ่ะ พี่จะขึ้นอัตราส่วนก่อน อัตราส่วนของความกว้างต่อความยาวเท่ากับ สามต่อห้า นะคะ สามต่อห้า โดยที่ อ่า โดยความยาวสนาม จริงๆไม่ต้องใช้คำว่าโดยก็ได้อะ ความยาวสนาม เท่ากับ สามสิบ เมตรนะคะ นะคะ อ่า ซึ่งคิดเป็น พี่เอา สามสิบ ตั้งแล้วหารด้วย ห้า ห้า มาจากตรงไหน ห้า มาจากตรงนี้นะ ก็เท่ากับ หก เท่านะคะ ขอใช้คำว่า หก เท่า เพราะเขาใช้สเกลขยายนะคะ ดังนั้น อ่า ดังนั้น ความกว้างนะคะ ความกว้าง ของสนามเนี่ย ก็เท่ากับเอา สาม นะคะ เอา หก คูณกับ สาม ถูกไหม ก็ได้ สิบแปด เมตรนะคะ สิบแปด เมตร แต่ทีนี้การที่จะเราจะหาเส้นรอบขอบสนามเนี่ย น้องก็มาดู ดูที่ภาพนะคะ เราจะเห็นว่าอะไร มีความกว้างกี่เส้น อ่ะ หนึ่งเส้น สองเส้น ถูกไหม แล้วมีความยาว สองเส้น เพราะฉะนั้นสูตรของการหาความยาวรอบรูปเนี่ยนะคะ ก็ต้องเอา สอง คูณกับ สองเท่าคูณกับวงเล็บความกว้างบวกความยาวถูกปะคะ เพราะว่าความกว้างมีสองเส้นความยาวมีสองเส้นเนอะ อันนี้ความรู้จากเรื่องป ห้านะคะ โอเค อ่า ถ้า ป้อง ต้อง การทำ เส้นขอบสนาม เส้นขอบรอบสนาม เออ เพิ่งเคยเห็นคำนี้ ปกติอาจจะเจอแต่คำว่าเส้นรอบขอบสนาม แต่นี้เป็นเส้นขอบรอบสนาม ก็เป็นการเล่นภาษาไทยนะคะ ก็ไม่ผิดนะคะ เท่ากับอะไรคะ สองเท่าของอะไรคะ ความยาวบวกความ ความยาวกับความกว้างบวกกันถูกไหม นะคะ ตรงนี้ อ่า เพราะฉะนั้นความยาวเท่ากับเท่าไหร่คะ สามสิบ บวกความกว้างคือ สิบแปด ถูกไหมคะ ตรงนี้อ่ะหน่วยเป็นเมตรเนอะ โอเค ก็เท่ากับอะไรคะ สองคูณกับ สี่สิบแปด เมตรนะคะ เท่ากับอะไร เก้าสิบหก เมตรนั่นเองนะคะ จบแล้วนะคะ ตรงนี้ อ่ะ สรุปนะคะ สรุป ป้อง ต้อง ต้องทำเส้น ขอบรอบสนาม เท่ากับ เก้าสิบหก เมตรจ้ะ โอเค ข้อสองค่ะ บอลต้องการทาสีบ้านคิดเป็น หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตรนะคะ โดยที่อัตราส่วนเขาให้อัตราส่วนมา ปริมาณสีบ้านต่อพื้นที่เท่ากับ สี่ ลิตรต่อ เก้า เมตร ตรงเนี้ยตารางเมตรต่อ เก้า ตารางเมตรใช่ไหม พี่เห็นคำว่าตารางเมตรตรงเนี้ย กับตรงเนี้ย พี่จับความสัมพันธ์กันเลยนะ คือพี่คิดเป็นอย่างนี้เลย สิบสองคูณเก้าเป็น หนึ่งร้อยแปด ถูกปะ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนตรงนี้เป็น สิบสอง เท่า พี่ก็เอา สิบสอง มาคูณกับ สี่ ก็ได้ สี่สิบแปด แล้วนะคะ สี่สิบแปด ลิตรนะคะ โอเค แป๊บนึงเสียงโทรศัพท์เข้า นะคะ ตรงนี้ อ่า มาดูวิธีทำกันเลยดีกว่า ถ้าเป็นช้อยข้อเนี้ย ดูอย่างเงี้ยแล้วตอบไปเลยนะคะ อ่า วิธีทำ คือพี่ไม่แน่ใจว่าที่โรงเรียนจะสอนวิธีทำน้องยังไงเนอะ ก็ขอให้น้องยึดหลักไปเลยกัน แต่ว่าพี่อ่ะมีวิธีคิด คิดในแบบของพี่ที่ออกมาให้มันแบบได้คำตอบ ที่ถูกแล้วกันนะคะ โอเค วิธีทำค่ะ อ่า พี่ก็ขึ้นก่อนว่าอัตราส่วนนะคะ ของ ปริมาณ สีทาบ้าน ต่อ พื้นที่ เท่ากับ สี่ ลิตร ต่อ เก้า ตารางเมตร ถูกไหม อ่า ตรงนี้ ตารางเมตรนะคะ โอเคนะคะ อ่า ก็ อืม บอลเนี่ย ต้องการ ทาสีบ้านคิดเป็น พื้นที่ หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตรถูกไหม เท่ากับ หนึ่งร้อยแปด เนี่ยหารเก้า ก็คือ สิบสอง เท่าถูกไหมคะ คิดเป็น สิบสอง เท่านะคะ ดังนั้น อ่า ดังนั้น ปริมาณสีที่ต้องใช้ ปริมาณสีทาบ้าน ที่ต้องใช้ เท่ากับ สิบสอง คูณสี่ นะคะ สี่ ลิตร เท่ากับ สี่สิบแปด ลิตร นั่นเองนะคะ แต่ทีนี้ตอบได้เลยยัง ยัง โจทย์ถามอีกว่าอะไร ถังหนึ่งสีเนี่ยมีปริมาตร ยี่สิบ ลิตร บอลต้องซื้ออย่างน้อยกี่ลิตรนะคะ เราศึกคูณมา สีหนึ่งถัง เท่ากับ ยี่สิบ ลิตร ถูกไหม สีสองถัง เท่ากับ สี่สิบ ลิตร บอลต้องการ สี สี่สิบแปด ลิตร ดังนั้นนะคะ ดังนั้น บอลต้องซื้อสีอย่างน้อย เท่ากับ สาม ถัง ถูกไหม คืออย่างนี้ อ่า ทำไมถึงต้องซื้อ สาม ถัง เพราะว่ามันมี สี่สิบแปด เราต้องใช้ สี่สิบแปด ลิตร ถ้าเราซื้อ สอง ถังมันจะขาดอีก แปด ลิตร ถูกไหมคะ พอขาดอีก แปด ลิตร น้องก็ทาบ้านได้ไม่เต็ม น้องก็ต้องไปซื้อถังที่สาม นะคะ อันนี้คือคำตอบ โอเค มาต่อข้อที่สามกันเลยนะคะ การทำขนมหม้อแกงนะคะ ใช้อัตราส่วนปริมาตรน้ำตาลโตนดนะคะ เป็นกิโลกรัมต่อจำนวนขนมเป็นถาดนะคะ คือ สามต่อห้า ถ้าหยกต้องการทำขนมหม้อแกง สามร้อย ถาด น้ำตาลโตนดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หยกต้องจ่ายค่าน้ำตาลโตนดเท่าไหร่ จากโจทย์นี่บอกอะไรเรา หนึ่ง เราต้องไปหาก่อนว่าน้ำตาลน่ะใช้กี่กิโล ถูกไหม ใช่ไหม แล้วเราก็เอามาคูณกับราคา เราถึงจะได้เป็นค่าน้ำตาลตัวนี้ ถูกไหมคะ โอเค งั้นเราไปเลยดีกว่านะคะ อ้าว วิธีทำ ก็อัตราส่วน ของปริมาณ น้ำตาลโตนดนะคะ เป็น สามต่อห้าหรือกัน พี่ไม่เขียนหน่วยแล้วนะคะ สาม น้ำตาลโตนด อ๋อ เดี๋ยวก่อน โทษ โทษ โทษทีนะคะ อันนี้ อ่า น้ำตาลโตนด วงเล็บดีกว่าว่ากิโลกรัมนะคะ ต่อ อ่า ต่อจำนวนถาด เท่ากับ สามต่อห้า ถูกไหม สามต่อห้าสิบ ถ้าหยก ต้องการ ทำขนม หม้อแกง สามร้อยถาดนะคะ ดังนั้นหยกต้องใช้ อ่ะ สามร้อยถาด อ่ะ มาตรงนี้ก่อนพิจารณา สามร้อยถาด สามร้อยถาดเนี่ยเท่ากับ สามร้อยหารห้าสิบนะคะ คิดเป็นหกเท่า ถูกปะ หกเท่า ดังนั้นเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้เขียนว่าคิดเป็นแล้วกัน คิดเป็นหกเท่า ขอเติมหน่อย ดังนั้นนะคะ ดังนั้น หยกเนี่ย ต้องใช้น้ำตาลโตนด เท่ากับ เอาหกมาคูณกับสามเลย เพราะหกมันเป็นเท่าถูกปะ ก็เท่ากับสิบแปดกิโลกรัมนะคะ แล้วทีนี้ตอบเลยปะ ถ้าตอบเลยนี่ผิดนะ ระวังโดนช้อยหลอก เพราะเขาถามว่ากี่บาทนะคะ พอเขาถามว่ากี่บาทนี่เราก็ต้องเอาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าไปคูณกับสิบแปดถูกไหมคะ โอเคนะคะ อ่ะ แล้วเราบอกว่าก็สรุปนะคะ สรุป หยก ต้องจ่ายเงิน ค่าน้ำตาลโตนด เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คูณสิบแปด ถูกปะ อ่ะ ขอแอบมาคิดตรงนี้นะคะ โอ้ ว้าว คูณสิบแปดนะคะ เก้าแปดเจ็ดสิบสอง ใส่สองทดเจ็ดนะคะ แปดห้าสี่สิบทดเจ็ด เป็นสี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดสี่นะคะ แปดหนึ่งแปดทดสี่ เป็นสิบสองค่ะ โอเคนะคะ ใส่ศูนย์ก่อน หนึ่งคูณเก้าได้เก้านะคะ หนึ่งคูณห้าได้ห้าค่ะ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งค่ะ บวกกันค่ะ สองบวกศูนย์เป็นสองนะคะ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก ใส่หกทดหนึ่งค่ะ ห้าบวกหก ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะคะ โอเค หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นจำนวนเงินคือ สองพันแปดร้อยหกสิบสอง บาทนั่นเองนะคะ สรุปแล้วคือหยกต้อง ซื้อน้ำตาลโตนด สองพันหกร้อยหกสิบสอง บาท โอ้ เยอะนะคะ โอเค มาดูข้อที่สี่กันเลย พิมพ์เปิดกระป๋องออมสิน พบว่ามีเหรียญสิบ บาท และเหรียญห้าบาท อ่ะ เราคร่าวๆ แล้วเขาก็บอกอัตราส่วนมา ถูกไหม ของจำนวนเหรียญสิบ ต่อจำนวนเหรียญห้านะคะ เป็นหกต่อสิบสาม ตรงนี้สำคัญมาก ถ้ากระป๋องออมสินมีเงิน มีเหรียญสิบอยู่หกสิบหก นะคะ ตรงนี้พี่เห็นเลยว่ามันคือหกคูณสิบเอ็ดนะคะ มันคือสิบเอ็ดเท่า ถูกปะ เพราะฉะนั้น เงินในกระป๋องออมสินมีเท่าไหร่ ข้อนี้แซ่บมาก เพราะว่าน้องต้องไปหาห้าก่อนว่ามีกี่เหรียญถูกปะ แต่มันคือสิบสามคูณสิบเอ็ดถูกไหม แล้วหลังจากนั้นน้องต้องเอาไปคูณกับจำนวนเงิน จำนวนเหรียญคูณจำนวนเงินก่อน แล้วก็บวกกัน แล้วก็ได้จะได้เป็นจำนวนเงินออกมานะคะ อ่ะ ไปทำกันเลยนะคะ สิ่งหนึ่งถ้าเจอโจทย์แบบนี้ขอบอกว่า อ่านโจทย์ให้เข้าใจ คิดเป็นภาพ หรือทำความเข้าใจยังไงก็ได้นะคะ แล้ว วางแผนการทำนะคะ อ่ะ มาดูวิธีทำค่ะ อ่ะ อัตราส่วนนะคะ ของ จำนวน เหรียญสิบ บาท ต่อ จำนวน เหรียญห้า เท่ากับอะไร เท่ากับหกต่อสิบสาม ถูกไหม อันนี้เขียนไม่พอเนอะ โอเค ในกระป๋องออมสิน ถ้าในกระป๋อง ออมสินมี เหรียญ สิบ บาท หกสิบหก เหรียญ ซึ่งคิดเป็น ตรงนี้เอาหกสิบหกหาร หก นะคะ มันเท่ากับสิบเอ็ดเท่าถูกไหม อ่า ดังนั้น ดังนั้น พรีม มีเหรียญห้า เท่ากับ ก็เอาสิบเอ็ดเท่าเนี่ยมาคูณกับสิบสามถูกไหม เอิ่ม ถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันอาจจับคูณกันตรงๆก็ได้ หรืออาจจับคูณกันตรงๆดีกว่า อ่ะ สิบสามคูณสิบเอ็ดนะคะ หนึ่งคูณสิบ หนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะคะ ใส่ศูนย์กันค่ะ หนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งค่ะ อ่ะ แล้วมาบวกกันนะคะ สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ แล้วก็หนึ่งนะคะ จำนวนเหรียญที่ได้ก็คืออะไร หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เหรียญถูกไหม แต่ทีนี้ เวลาที่เราจะหาเงินเนี่ย เราจะต้องเอาจำนวนเหรียญมาคูณกับจำนวนเงินถูกปะ อ่า เราก็เลยบอกเขาว่า ทันทันทัน สรุป สรุป สรุปว่า พรีมมีเงิน ในกระป๋องออมสินทั้งหมด เท่ากับเราเอา สิบ บาทก่อนเนอะ เหรียญสิบ คูณกับจำนวน หกสิบหก เหรียญ บวกด้วยเหรียญห้า ก็คือมีทั้งหมด อ่ะ เหรียญห้า ห้าบาทถูกไหม เหรียญห้าคูณกับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะคะ สิบ คูณกับ หกสิบหก เนี่ยมันคือ หกร้อยหกสิบ อยู่แล้ว มันง่ายนะคะ แต่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบสาม มาดูตรงนี้คูณกับห้านะคะ ห้าคูณสาม ห้าคูณสามได้เท่าไหร่ ห้าคูณสามได้สิบห้านะคะ ใส่ห้าทดหนึ่ง ห้า สี่ ยี่สิบ ทดหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดสองนะคะ ห้า หนึ่ง ห้าทดสองเป็นเจ็ดค่ะ ก็คือเจ็ดร้อยสิบห้านะคะ แล้วก็บวกกับหกสิบ หกร้อยหกสิบค่ะ ที่มี ห้าบวกศูนย์ได้ศูนย์นะคะ หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะ สิบเจ็ดบวกหกได้สิบสามนะคะ ตรงนี้ คำตอบที่ได้ก็คือ ทึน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  หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ โอเค เคลียร์ไหมนะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย